สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเก็บผักกูดไปทำอาหารนะครับ ดงผักกูดเยอะมากครับ บริเวณต้นน้ำบนภูเขานะครับ ที่เมืองสารคาม ซึ่งเป็นเมืองที่ตรงข้ามกับอำเภอเชียงคาน จังหวัดเลยนะครับ อยู่ในแขวงนครเวียงจันทน์นะครับ อุดมสมบูรณ์มากครับ จะได้ยินเสียงน้ำจากธารน้ำนะครับ ป่าอุดมสมบูรณ์มากครับ พอแล้วครับ วันนี้คงได้กินผัดผักกูดน้ำปลาครับ
มาข้ามตัวไปวันก่อน